มีอีกท่านหนึ่งถามมาว่าถ้าผมอยากฝึกสมาธิแล้วไม่ให้ไปคิดถึงเรื่องอื่น ผมจะใช้คำบริกรรม คำว่านะมะพะทะ แล้วก็สลับไปจากนะขึ้นก่อนมาเป็นมะ พะทะ นะ แล้วก็สลับไป จนกระทั่งครบเนี่ย การฝึกอย่างนี้จะทำได้ไหมอันนี้ก็ทำได้ถ้ามันดึงสติ เจตนาสำคัญนะถ้าเรามีเทคนิคในการที่เราจะเอาสติของเราให้อยู่ เพราะสมาธิสติที่ต่อเนื่องจะเป็นผลทำให้เกิดสมาธิ นะคือทำให้จิตสงบ ข้อสำคัญต้องฝึกสติสติโลกัสมิชากโลเป็นสติสติเป็นธรรมเครื่องตื่นอยู่ในโลกถ้าเราขาดสติเราก็หลงไหลไปตามอารมณ์ นะ อารมณ์อื่นแต่นี้เรามีเทคนิคเอานะมะพะทะมาเป็นหลักที่เกาะของสติ นะแล้วก็ใช้ได้แต่มันอยู่ภายนอกนะมันเป็นแค่เหมือนกับว่าพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติอะไรเนี่ยนะ ถ้าจะให้ดีแล้วทำตามที่พระพุทธเจ้าสั่งสอนให้เห็นกายในกาย ดีกว่าดูลมหายใจกระทบที่ปลายจมูก นะ เราก็ดูตัวนี้ยิ่งจะให้ดีแล้วเจริญสติปัฏฐานสี่สติสัมปชัญญะถ้าจะถามข้าพเจ้าต้องมีสติสัมปชัญญะ ถึงจะตอบได้ชัดเจน เพราะฉะนั้นเรื่องนะมะพะทะเนี่ยถ้าเราดูตามหลักเกณฑ์แล้วเนี่ยเอาสติเราไปจ่อแล้วยิ่งเราถ้าเกิดว่าพอนะมะพะทะเสร็จแล้วก็ไอ้มะมันตัวที่สองใช่ไหมนะแล้วก็มะ แล้วก็มะพะทะนะเห็นไหมเอาตัวที่สองแล้วเอาตัวที่สามขึ้นก่อนนะมะพะก็เอาพะ ทะ นะมะอะไรอย่างเงี้ย นะถ้าสลับกันไปอย่างเงี้ยสติของเราก็ถูกผูกดีขึ้นเนี่ยสมาธิก็เกิด นะ มันก็เกิดได้อันนี้ก็ใช้ได้ นะถ้าจะเอาสมาธิแบบที่เรียกว่าไม่ใช่ในพระพุทธศาสนาเป็นแค่ระลึกถึงภายนอก แต่ถึงเราได้ภายนอกแล้วเราน้อมเข้ามาในตัวก็ได้ แต่ใจของเรา ปกติมันก็อยู่ในตัว นะถึงเราภาวนาภายนอกแล้วเดี๋ยวก็น้อมก็หาในตัวเราก็ได้พบ นะเพราะว่าเป็นการฝึกสตินั่นเอง